สีขาวนะครับ ขึ้นม้าโยงซ้าย ฝั่งสีแดงขึ้นเป็นม้าเทียม สีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีแดงครับทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวทิ่มสวนกลับไป สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวทิ่มสวนอีกครั้ง สีขาวครับผมจึงกินตัดเข้าตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยจับม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงยอมถอยเม็ด สีขาวขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือบ้าง สีขาวขยับเรืออีกลำ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวครับผมกินโคน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินกดไว้ สีขาวถอยขุนหลบ ฝั่งสีแดงขยับม้าขึ้นมา สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงเสริมม้าขึ้นมาอีกตัว สีขาวเอาม้าขึ้นมากัน ฝั่งสีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบ สีขาวไม่เอาเรือกินครับ แต่ขยับขุนหลบ สีแดงจึงขยับเรือมาผูก สีขาวครับ เอาเรือกินม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือกินเรือ สีขาวจึงเดินม้าไปตีรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงได้กินเรือคืนครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือจับเบี้ย สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาเรือจับเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวกินเม็ด สีแดงขยับขุน สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีแดงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก สีแดงเดินเบี้ยให้เรือผูก สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับขึ้น สีขาวตีรุกซ้ำ สีแดงถอยลง สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวกิน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงเอาเรือตามมา สีขาวถอยขุน สีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงบุกขึ้นมา สีขาวใช้เรือตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาเรือมาขวาง สีขาวถามต่อเรือ ฝั่งสีแดงไม่แลก สีขาวจึงถอยโคน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับ กินเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคนกิน สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวยังคงขยับโคน ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวถอยเม็ด ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีขาวครับผม เอาโคนกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินคืน สีขาวถอยเม็ดลงมา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายลงมาผูก ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงตาม สีขาวหลบ สีแดงถอยโคน สีขาวขยับขุนครับ ฝั่งสีแดงกันไว้ จากนั้นครับสีแดงเข้าประกบเบี้ยครับผม สีขาวขยับเม็ด สีแดงจึงใช้แผนกินสอง สีขาวถอยเม็ดไปกินครับ สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวยังคงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเอาเม็ดตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเม็ด สีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงตาม สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยมารุก สีขาวถอยครับ ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายตาม สีขาวถอย สีแดงกินเม็ด สีขาวเดินขุนครับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวพยายามจะเข้ามุม สีแดงเอาเบี้ยหงายตาม สีขาวจะจับเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเข้าชิดเบี้ยทันครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนผูกไว้ทันเช่นกัน สีขาวจึงขยับขุน สีแดงบีบพื้นที่ สีขาวถอย สีแดงรุก สีขาวขยับ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเข้าริมกระดาน สีแดงบีบด้วยขุน สีขาวเดินขึ้นมา ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวขยับลง สีแดงบุกเข้าไป สีขาวชิดโคน สีแดงใช้เบี้ยหงายผูก สีขาวถอยลง สีแดงตีรุก สีขาวขึ้นมาข้างโคน สีแดงปิดเกม รุกจน